ปรบไก่จนหัวไหลเอ้ยยออุ้ยร้องดังๆเป็นเพลงปรบไก่จนหัวไหลเอ้ยยอ เงินบาทก็ไม่ถึงเงินสลึงก็ไม่ออก เงินบาทแล้วก็ไม่ถึงเงินสลึงก็ไม่ออก จะมาปล่อยที่เด็ดละแก่เคล็ดขัดยอกเอ๋ยเถิดเอ๋ยจะมาปล่อยที่เด็ดละแก่เคล็ดขัดยอกชา ชาเอชา อ่า ชาชาเอชา ไหว้คุณพ่อเสกสับลุกขึ้นขยับเอาท่า ไหว้คุณพ่อเสกสับลุกขึ้นขยับเอาท่า ใครรักก็จะเล่นแล้วก็เต้นเข้ามาเอ้ยเถิดเอ้ยใครรักจะเล่นแล้วก็เต้นเข้ามาชาชา ชาชาเอชา เล่นกายเอาจนหัวไหลเอ้ยยอ เล่นเพลงปรบไก่จนหัวไหลเอ้ยยอ เงิน ออก เงินบาทแล้วก็ไม่ถึงเงินสลึงก็ไม่ออกจะมาปล่อยที่เด็ดละแก่เคล็ดขัดยอกเออเออจะมาปล่อยที่เด็ดละแก่เคล็ดขัดยอกชาชา ชาชาเอชา